ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ที่สนามบินเชียงรายนะคะ แม่ฟ้าหลวง เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย แล้วโรงงานของเรา เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าเอาไป ค่ะ อุ้ยอยู่พอดีเลย โอเค สวัสดีค่ะพี่โอ
ครับสวัสดีครับ
ม พี่โอม
ครับ
ค่ะ พี่โอมนี่น้องแพรค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับสู่โรงงานครับ
น้องแพรเป็นสมาชิกใหม่ของอินดีมนะคะ ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาเจอ
ครับ
นี่คือเจ้าของโรงงานของเรา
ใช่ครับจะพาไปชมโรงงานแล้วก็รอบๆรวมถึงแหล่งน้ำแร่ของเรา
ซึ่งค่ะ
ซึ่งเป็นจุดขายหลักของอินดีมนะครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะพี่โอมคะแล้วที่แรกพี่โอมจะพาพวกเราไปไหนคะ
เดี๋ยวที่แรกเนี่ยเราจะพาไปชมแหล่งน้ำแร่ธรรมชาตินะครับซึ่ง
อ่า
เป็นปัจจัยหลักในการผลิตเครื่องสำอางของอินดีมเลยคือเครื่องสำอางอินดีมทุกชิ้นผลิตจากน้ำแร่ธรรมชาติครับไปดูแหล่งน้ำแร่กัน
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับยินดีต้อนรับครับเดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะครับแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติของเราแหล่งน้ำพุแร่เย็นสปริงกรีนที่ใช้ทำผลิตภัณฑ์ของอินดีมทุกตัวนะครับตามมาเลยครับ
ค่ะ โอเค ค่ะ ต้นไม้ใบไม้นี่ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้คืออ่าแหล่ง น้ำแร่ธรรมชาติแหล่งแรกที่เราเป็นแหล่งที่เจอว่าเราเจอตรงนี้ได้ยังไง
ค่ะ อืม
นะครับ คือตอนตอนเราแรกเนี่ยเราเราเจอแหล่งน้ำแร่ตรงนี้ก่อนจะทำโรงงานเนี่ยเราเจอว่ามันเป็นเอ่อ บ่อน้ำพุซึ่งมีน้ำไหลตลอดปี
ค่ะ
ปริมาณคงที่ แล้วก็น้ำใสไม่ไม่ลด ไม่ลดปริมาณและคุณภาพตรงนี้เราก็มาตรงนี้เราก็สำรวจกัน
ค่ะคุณ
ใสมากเลย
ก็
ใสมากอะดูสิ
ใช่มาดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ก็คือ
เข้าไปได้ปะ
เราก็ เอา เอาแร่ไปตรวจว่าเป็นแหล่งน้ำแร่เราก็
อืม
ตรวจปริมาณคงที่ไม่หายไปแล้วก็สร้าง หลังคาแล้วก็ทำขอบทางเดินรู้รอบขอบชิดที่เขาให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อรักษาความสะอาด
อือฮึ ค่ะ
คือตรงนี้แหล่งตรงนี้เราเราจะไม่ใช้งานเราจะคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม
อ่าฮะ
แต่ว่าทำให้มันสะอาดขึ้นให้เกียรติต่อสถานที่
ค่ะ
แต่ว่าแหล่งน้ำแร่ที่ใช้กับผลิตภัณฑ์อินดีมเนี่ยเราจะเป็นแหล่งที่เราเจาะเพิ่มข้างๆและต่อท่อไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้เป็นแหล่งเดิมแต่ว่าตรวจแร่มาเนี่ยเหมือนกัน
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่บ่อนี้ อ๋อ
เพราะว่า
ค่ะ
แหล่งแร่ใต้ดินเนี่ยเป็นแหล่งเดียวกัน
อื
ก็จะเป็นที่ห่างไปประมาณสักสิบเมตรเราก็จะทำการขุดเจาะแล้วก็ต่อท่อตรงสู่โรงงานซึ่งเป็นแหล่งน้ำพุธรรมชาติมหัศจรรย์ซึ่งใช้ในผลิตภัณฑ์อินดีมทุกๆตัวนะครับอยู่ตรงนั้นเลย
ค่ะ ไปดู
เออเดี๋ยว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 ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นนะแพรสงสัย
ไปดูกันต่อ
ค่ะ
มากเลยอะพี่โอมอันนี้มันต้นต้นบอน
บอนครับบอน
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้อะพี่
คือเนี่ยจะดูเทียบเนี่ยมันเป็นร่มได้เลยนะ
ใหญ่มากเลย
ตัดชุดได้ชุดหนึ่งอะค่ะ
อย่างที่เราบอกคือที่เนี่ยเรา
ใหญ่มาก
เราเป็นแหล่งน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุสูงมากฉะนั้นเนี่ยต้นพืชต่างๆที่เติบโตตรงนี้
โหงามมาก
บังแดดได้เลยอะค่ะ
จะเติบโตดีมาก
เนาะสวยเนาะ
ดูสิ
เดี๋ยวนะคะที่ที่เห็นไกลๆนั่นมันใบกล้วยหรือเปล่าคะ
ก็จะมีพวกกล้วยมีกล้วยมีเอ่อพวกดาหลาดาหลาทั่วไปก็จะ
ทำไมทำไมมันสูงขนาดนั้นล่ะคะ
อ๋อดารา
โตประมาณหน้าอก ครับที่นี่โตสูงเลยหัวประมาณสามสองสามเมตร
จริงจริงดูต้นกล้วยนู่น ใบแบบ สูงมากเลย
ตึกสามชั้นนะฮะ
ใช่ใช่ไม่เคยเห็นต้นกล้วยอะไร
ตื่นเต้นไหมน้องแพรแร่ธาตุมันเยอะบอกแล้วสุดยอดมาก
นี่คือแร่ธาตุธรรมชาตินะครับ อ่ะเดินไปต่อตรงนู้นเลยนะครับ ครับถึงนั้นนี่คือแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติของเรานะครับเขาเรียกว่าแหล่งน้ำพุแร่เย็นเป็นน้ำแร่ในกลุ่มแคลเซียมและแมกนีเซียมซึ่งเป็น แร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อผิว ใสมากนะครับเราจับดูได้น้ำที่ออกมาเนี่ยเนื่องจากว่าโรงงานเราเนี่ยตั้งอยู่ในแหล่งที่เรา
ใส่มาก
ใช้ สารเคมีน้อยมากจึงเป็นแหล่งน้ำแร่ที่สะอาดนะฮะลองจับดูได้แล้วก็ลองชิมได้ น้ำตัวนี้ผ่านการตรวจแล้วว่าน้ำดิบจากน้ำพุเนี่ย
อร่อยมาก
มีความสะอาดในระดับที่ดื่มได้เลยเป็นน้ำดื่มได้เลย
อุ๊ยอร่อย อร่อย
รสชาติเหมือนน้ำแร่แบบที่ผ่านเข้าไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเอาประโยชน์จากน้ำแร่ที่มีเนี่ยไปใช้ในผลิตภัณฑ์อินดีม ซึ่งจะเป็นจุดที่จุดแข็งของแบรนด์เลยว่า
อ๋อ
อินดีมทุกชิ้นทุกโมเดลเนี่ยผลิตจากแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติซึ่งเป็นจุดแข็งที่ไม่มีใครก๊อปปี้ได้
อื
อ่าครับน้ำแร่เราเนี่ยเราไปส่งตรวจแล้ว
ม
ก็คือมาตรฐานเนี่ยสะอาดแน่นอนแล้วก็
ค่ะ
พอเราเอาค่าแร่มาเทียบเนี่ยก็คือคุณภาพก็คือทัดเทียมกับแหล่งน้ำแร่ของยุโรปเลย นะครับอ่าเราเราอยากรู้น่าจะเย็นมากก็จะอุ่นๆนะฮะ
โอ้โห คือคือแปลกมากนะคะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยตอนนี้อุณหภูมิสิบหกองศาแต่ว่าน้ำมัน
ใช่
น้ำอุ่น
ไม่ได้หนาว น้ำแบบน้ำอุ่นๆนะ
น้ำรู้สึก
ใช่ครับมันมันจริงเพราะว่ามันเป็นน้ำแร่ที่พิเศษคือเป็นน้ำแร่ก็น้ำพุแร่เย็นคือมันก็จะไม่เย็นเจี๊ยบมันจะออกอุ่นๆใช่
อ่าอุ่นๆได้ค่ะ
ซึ่งพอเป็นน้ำแร่กลุ่มเนี่ย ข้อดีของมันคือจะไม่เหมือนน้ำแร่น้ำร้อนน้ำพุร้อนคือจะซัลเฟอร์หรือกำมะถัน มันจะน้อยฉะนั้นเราเราจะอยู่ในห้องอย่างนี้ได้ถ้าเป็นน้ำน้ำแร่ร้อนๆเนี่ย
ค่ะ ไม่ได้
กำมะถันจะเหม็นอยู่ไม่ได้ครับ
อ๋อ นี่เชื่อนะว่าจริงๆมีแบบแร่ธาตุเยอะมากเมื่อกี้น้องแพรเห็นแบบใบไม้อะ
ใบใหญ่มาก
ใบไม้นี่คือแบบใหญ่ใหญ่มากเห็นไหมน้องแพรเราคิดภาพนะว่าแบบสินค้าของเราอะที่วันเนี้ยผลิตจากที่นี่แล้วก็เอามาทาหน้าเอามาทาผิวผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยสุดยอดมากเลยค่ะ
จริง รู้สึกมั่นใจ
ก็จะประมาณออกประมาณเนี้ยวันหนึ่งเป็นเป็นร้อยคิวไม่ไม่หยุด
คือเขาไหลตลอดปีไม่เคยหยุดเหรอคะ
ตลอดปีไม่หยุดเลยครับครับเป็นความที่เรียกว่าเป็นแหล่งแหล่งน้ำแร่มหัศจรรย์ของไทยที่หนึ่งซึ่งเป็นหนึ่ง unseen ของเรา
อืมเป็น unseen เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ว้าว
จากนี้เนี่ยเราก็จะไปดูที่โรงงานกันต่อนะครับว่าโรงงานเราได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ เนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะทำไมเราต้องแต่งตัวเต็มเป็นนักศึกษาแพทย์เป็น
ใช่ครับ
อะไรขนาดนี้คะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูโรงงานผลิตนะครับเครื่องสำอางของอินดีมคือโรงงานเราเนี่ยได้มาตรฐาน
ค่ะ
ไอ เอส โอ
อ๋อ
เราได้มาตรฐาน จี เอ็มพี ด้วยเนี่ยฉะนั้นแล้วก็ อย.ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานของ ด้านความสะอาดและความปลอดภัยฉะนั้นเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนชุด
นี่
ล้างมือให้สะอาด
เต็มสูตรแล้วก็เก็บผมให้มิดชิด
เก็บความเรียบชิดนะครับซึ่งพนักงานจริงๆเนี่ยจะยิ่งกว่านี้อีก
ค่ะ ค่ะ
มีการปิดปากและใส่ถุงมือแต่ว่าวันนี้เรามาเยี่ยมชมเนี่ยเราไม่ได้จับชิ้นงาน
อ๋อ
ก็เลยจะพาไปดูข้างในนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ เดี๋ยวเราพากันไปดูที่ตัวของห้องผสมก่อนนะครับ
ค่ะ
ด้านในครับตามไปเลยตามไปเลย
ห้องผสมเหรอคะ
ใช่ครับนี่คือเราจะดูว่า เวลาเราขึ้นครีมให้อินดีมเนี่ยเราจะมีใช้เครื่องผสมขนาดไหนเดี๋ยวจะพาไปดูตัวเครื่องผสมขนาดครึ่งตัน
อื
โอ้
มใหญ่มากใหญ่มาก
คือเราใหญ่มากเราผสมให้อินดีมเนี่ยเราเนื่องจากเราขายดีมาก
ค่ะ
จะเป็นห้องผสมขนาดครึ่งตันไปดูกันเลยครับ หม้อผสมยักษ์เนี่ยใหญ่ขนาดคนขึ้น
โอ้โห
เข้าไปอยู่ข้างในได้นะครับ
นี่เราสามคนก็ไม่นั่งเล่นในนี้ได้ค่ะ
ใช่ครับ
ใหญ่มาก
อ่า ตัวนี้คือเอ
ใหญ่จ่ริง
อเป็นเครื่องผสมครีมของอ่าที่ใช้ทำครีมให้อินดีมทุกตัวนะครับอย่าง night cream day cream ใช้ตัวนี้
โอ้โห นี่ไง
เงาแวบเลยตัวนี้คือทั้งหมดเป็นสแตนเลสนะฮะเป็นเป็นอ่าเป็น
นี่แหละ ค่ะ
food grade cosmetic grade ก็คือเอ่อไม่มีสนิม
ครึ่งตันนี่กี่กิโลนะคะ
ห้าร้อยกิโล
ห้าร้อยกิโลครีมกระปุกหนึ่งก็โอ้โห
ใช่ตีตีทีสามสิบสี่สิบกรัมก็ได้เป็นหมื่น
หมื่น
เป็นหมื่นครับ
ตัว
ก็เอ่อ night cream day cream ก็จะผลิตที่นี่
ค่ะ
ครับก็จากน้ำแร่
ก็มีท่อน้ำแร่ส่งตรงไปที่นี่เหรอ
มีท่อน้ำแร่เข้ามาครับก็มาผสมกับตัวพวกกลุ่มสารขึ้นเนื้อแล้วก็พวกวิตามินแร่ธาตุ
โอ้ ค่ะ
สารสกัดจากธรรมชาติต่างๆก็มาขึ้นที่นี่พอขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเข้าเครื่องบรรจุนะครับ
อืม
จะมีเครื่องบรรจุหลายแบบทั้งในรูปแบบรูปแบบซองรูปแบบกระปุก
อ
อ่ารูปแบืบซองจะเป็นโรงงานที่อยู่ด้านข้างนี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อินดีอ่าใช่ถ้าเกิดวันที่การผลิตเนี่ยต้องสวมหน้ากากทุกคนแต่วันนี้เราไม่มีการผลิตก็พามาดูได้นะครับ
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋ออันนี้ปกติก็จะเป็นรายการผลิตในนี้
ใช่ครับจาก จากเอ่อหม้อผสมใหญ่ๆเมื่อกี้เวลาเขาจะเขาจะบรรจุ เขาก็จะถ่าย ใส่หม้อขนาดห้าสิบถึงร้อยกิโลที่ตัวนี้
อืมแล้วก็มาอยู่ตรงนี้
ใช่เพื่อจะป้อนเข้าสู่เครื่องเครื่องจักรในการบรรจุ
โอเค
ครับพอบรรจุปุ๊บเรามาวันวันที่มีการผลิตจริงๆเนี่ยเนื่องจากวันนี้เรามาแต่วันหยุดเนาะ ก็จะมีพนักงานยืนเต็มเลย เครื่องก็จะบรรจุปักแป๊กปักแป๊กปักแป๊กออกมาก็จะบรรจุ บรรจุตรงนี้นะฮะบรรจุเสร็จก็จะทำการปิดฝาขันฝาเช็คคุณภาพ อ่าจะเห็นว่าพนักงานถ้าวันจริงเนี่ยพนักงานจะยืนเต็มเลยใส่กระปุกเสร็จก็จะไปห้องแพ็คกล่อง จะเป็นห้องถัดไปอยู่ด้านใน
นี่น้องแพร ของเรานะคะอันนี้ day cream ใช่มีทั้ง
อันนี้ผลิตภัณฑ์อินดีมนี่คะเดย์ครีม
day cream มีทั้ง night cream นะคะ เราเอามาจากห้องนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็มาอยู่นี่
ใช่จากทั้งหมดนี้ก็จะมาห้องนี้เพื่อเตรียมแพ็คนะครับ
นี่
อ่านี่พอดีวันนี้เป็นเป็นอ่าเป็น
ดีดี
shift ที่ผลิต day cream
อ๋อ อันนี้อันนี้ล็อตล็อตของเราที่กำลังจะออกไปใช่ไหมจ๊ะ
อ่าครับ ล็อตที่จะออกไปล่าสุดนะครับ
อันนี้ล่าสุดเลยนี่ค่ะ
นี่ล่าสุดเลยล่าสุดเลย
ของวันนี้นี่คือเอ่อผลิตวันที่ยี่สิบเจ็ด สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวก็
อุ้ย
อุ้ย
ล่าสุดจริงๆโอ้โห
<laughs>
แพ็กเกจน่าใช้มากเลยค่ะ
เป็นไง เนาะใช่ไหมเดี๋ยวต้องลองดูนะคะ
ใช่
เป็นไงน้องแพรเห็นอย่างนี้มั่นใจไหม
มั่นใจรู้สึกว่าอยากใช้แต่ทีเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าในเรื่องของสรรพคุณนะคะแพรอาจจะต้องรบกวนให้พี่โอมหรือพี่แนนนี่ช่วยแบบช่วยบอกแพร
อืม อ่ะ
อ่ายินดีครับ
นิดนึงเนาะว่าแบบว่าเฮ้ยมันช่วยเรื่องอะไร
เริ่มอยากรู้เริ่มอยากรู้แล้ว
ใช
บ้างอะไรอย่างนี้เพราะว่า
่
ค่ะ
ในเรื่องของส่วนผสมต่างๆอะแพรมั่นใจแบบเกินร้อยแล้วตอนเนี้ยแค่อยากจะรู้ว่าแบบมันช่วยตรงจุดไหนบ้างที่แบบตรงประเด็นอย่างเงี้ยเนาะอาจจะต้องรบกวนนิดนึงนะ
อืม เยี่ยมมาก
ได้
คะ
ได้เลยค่ะ
ครับยินดีครับ เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวเอาเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปคุยกันข้างนอกดีกว่าเนอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คุยกันอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวตามกันเลยนะครับ
ค่ะงั้นเราไปเลยเลยค่ะป้า
ครับยินดีครับ
อ่าแล้วนี่คือผลิตภัณฑ์ของเรานะที่เมื่อกี้น้องแพรเห็นข้างในใช่ไหมก็เป็นตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ครบเลย
ค่ะ อ่าฮะ
ก็เคยเห็นตัวไหนแล้วบ้างรู้จักตัวไหน
คือจริงๆซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็เลยตั้งใจว่าเห็นทุกอย่างละ
อืมค่ะ
อ่าน้ำพุเราก็ไปดูมาแล้วว่าเอ้ยมันคือส่วนผสม
อืม
อ่า
หลักในการแบบทำเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยอยากจะมาถามพี่โอม เรื่องลำดับขั้นตอนในการใช้เพราะว่าเรามีแบบ หลายตัว
หลายตัวมาก
อ่าใช
เออแพ่รแบบ
เลยใช้อะไรก่อนหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่ คือคือผลิตภัณฑ์อินดีมที่เอ่อจากน้ำแร่ธรรมชาติเราเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่นะครับก็จะมีเอ่อสี่ตัวก็จะมีเอ่ออินดีม
ค่ะ อืม
night cream
ค่ะ
อ่าตัวสีดำๆนี่นี่
นี่ในครีม
อ่ะ
แล้วก็อินดีม day cream สี
ค่ะ
ในครีม
ขาว มี water mask
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็เป็นตัว Passion อ่ามูสทำความ
ค่ะมูส
ทำความสะอาดผิวหน้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งอ่าเดี๋ยวเราไปทีละตัวก่อนเลย
ได้
อ่าในการล้างหน้าล้างหน้าก็จะมีตัวนี้ Passion
ค่ะ
เป็นมูสลองใช้ดูแล้วใช่ไหมฮะอ่า
ใช่แล้ว
จะเป็นมูสที่ใช้เอ่อน้ำแร่ธรรมชาติกับสมุนไพรพวกอ่าสารสกัดจากดอกพุตาน
อือฮึ
ซึ่งตัวเนี้ยจะทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างอ่อนเยาว์เพราะว่าหนึ่งคือเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ
ค่ะ
สองคือจะไม่มีพวกสารพวก เอส แอล เอส ซึ่งเป็นสารความสะอาดซึ่งใช้ในผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปซึ่งมีความรุนแรงต่อผิวเนี่ยเราจะไม่ใช้เราจะใช้สารสกัดจากพวกมะพร้าว
อือฮึ อืม
มาเป็นสารสกัดหลักในการในกลุ่มของความสะอาด
ค่ะ
อ่ะตัวนี้เลยใช้ล้างผิวหน้าได้ทั้งคนที่มีผิวมันหรือผิวแห้งใช้ได้ทั้งวันนะคือแต่ตอนเช้าก่อนนอนล้างหน้าได้หมด
อือฮึ ค่ะ
ก็จะได้หัวมูสที่กดมาแล้วเป็นโฟมนุ่มๆล้างหน้าได้สะอาด
อะฮะ แล้วความรู้สึกหลังจากที่แบบได้ล้างไปแล้วมันมันเอี๊ยดไหมคะแบบมันรู้สึกสบายหน้าไหมพี่
มันมัน มันจะรู้สึกสะอาดแบบว่าเอ่อหน้าไม่แห้ง เพราะว่าเอ่อมีความอ่อนโยนต่อผิวสูงมาก
อืม ดีเลยใช่เพราะว่าแบบ
ใช่น้องแพรต้องลองพี่บอกเลยว่าเพลินฟองแน่นอน <laughs> ถูไปเพลินแน่นอน
ฟองจะนุ่มๆครับแล้วก็ถ้าเกิดตอนเช้าตอนเช้าก็จะมี
อะฮะ
day cream
ค่ะ
อ่า
อ่า day cream ก็จะเป็นอ่า
อันนี้
นี่กล่องสีขาวนะครับ
นี่ไงตัว
นี่เลย
เป็นแพ็กเกจใหม่
ตะกี้ที่เราไปเจอ
ใช่ครับ
อืมอันนี้คือ
ก็เป็นเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ ผนวกกับคุณค่าจากเอ่อ ตัวนาโนแคปซูลนะครับ ซึ่งช่วยในการยกกระชับผิว
อันนี้ เอส พี เอฟ เท่าไหร่อะคะพี่
ตัวนี้มีประมาณ ยี่สิบสามอะครับ
ยี่สิบสาม
กันแดดได้ด้วย
อ่า แล้วพี เอ สามบวก จริงๆ ตัวนี้กันแดดได้ในระดับทั่วๆไป
ค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าเราออกแบบเพื่อที่จะกันแดดในระดับของพวกเอ่อสาวออฟฟิศซึ่งออกแดดนานๆออกทีนึง
ค่ะ
เพราะว่าเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าถ้าเราใส่สารกันแดดมากไปปุ๊บความมันจะสูงมาก เพราะว่าสารกันแดดเนี่ยมันจะทำให้หน้าเรามัน
มันทำให้หน้าเรามันอย่างเงี้ย
มันเป็น
อ๋อ
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วว่าสารกันแดดเนี่ยจะมันในในความเป็นเนื้อ oil
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะทำให้แบบว่าใส่ในระดับที่พอดี
อือฮึ
ในแต่ละวัน แต่ถ้าถ้าเอ่อใครจะใช้ร่วมกับครีมกันแดดที่ใช้ประจำอยู่แล้วก็ไม่ไม่ผิดอะไร หรือจะใช้เป็นรองพื้นเพื่อจะแต่งหน้า
อือฮึ
ก็ไม่ผิดอะไรใช้ได้นะครับ
แล้วอันนี้มันมันช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
ช่วยได้ครับ เพราะจะมีตัวกันแดดแล้วก็สารพวกยกกระชับผิวหน้า แล้วก็ลบเลือนริ้วรอยจากฝ้ากระได้
มียกกระชับด้วย
ยกกระชับด้วยแต่ถ้ายกกระชับจริงๆเนี่ย
เลิศเนาะ ตึง ใช้แล้วตึง
อย่างเข้มข้นเนี่ย
ค่ะ
ต้องเป็น อินดีม Night Cream
น
อ่ะตัวนี้คือพระเอกที่แบบว่าขายดีมาก
ี่
ซึ่งหลายคนลองแล้วว่าหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้
ภายในไม่กี่ไม่กี่นาทีเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความความตึง
เป็นหลักนาทีเลยใช่ไหมคะ
อือฮึ
ใช่เป็นหลักนาทีเลย
โอ้น่าลอง
เนี่ยเดี๋ยวกลับไปนะปาดเข้าไปข้างหนึ่ง
แก้มเยอะใช่ไหมดึงขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ปาดเข้าไปข้างหนึ่งก่อนเลย
ใช่ เพราะตัวนี้คือใช้น้ำแร่ธรรมชาติบวกกับนาโนแคปซูล คือแคปซูลสกัดธรรมชาติซึ่งมีความเล็กมากระดับนาโนคือเล็กกว่าเส้นผม
อือฮึ
ลองบีบ
นับร้อย
อืม
มาดูไหม
เท่า
บีบมาดูไหม
แล้วแกะอีกตัวหนึ่งตัวนี้ยังยังแกะไม่ได้อ่า
ต้องแพะอ๋อ
อือฮึ
ซึ่ง
ไอตัวนี้นี่เนื้อครีมเป็นยังไงอะคะ
เดี๋ยวลองกลับไปบีบดู
เนื้อครีมเป็นเนื้อซึ่งเอ่อให้ความเอ่อทาแล้วจะซึมเร็วแต่ให้จะให้ความรู้สึกที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
อ่าฮะ
มีความชุ่มชื้นบนผิวหน้าสูง
ค่ะ
เพราะมันเป็น night cream เราทากลางคืนเราเราไม่ต้องแบบไปแคร์ว่าทาแล้วจะเหนอะหนะหรือเปล่า
อือฮึ
จะให้ความชุ่มชื้นที่ในระดับที่พอเหมาะ
แล้วปริมาณในการใช้มันใช้เยอะไหมคะพี่โอ
ใช้ครั้งหนึ่งก็กดกดขึ้นมาแล้วก็ป้ายเป็นเท่าเม็ดถั่วเขียวประมาณสี่ห้าจุดบนผิวหนัง
อื
อื
แล้วค่อยๆเกลี่ย
ม
มนี่ตรงหัวมันจะกดๆได้อย่างนี้
โอ้น่าใช้
ใช่กดจะมี night cream มาพอดีตัวนี้เรายังไม่แกะซีลนะครับอ่าถ้าถ้าใครเอ่อใช้
อืม
night cream แล้วรู้สึกว่าชุ่มชื้นไม่พอ
ค่ะ
จะมีตัวนึงคือ Water Mask
นี่
อ่าฮะ
อินดี Water Mask ก็คืออ่า
อันนี้อันนี้อันนี้
Water ก็คือชื่อบอกแล้วคือตัวนี้จะเติมน้ำใน้ผิว
นำ
เพราะอะไรเพราะว่า
ค่ะ
ผิวคนเราเนี่ยถ้าจะให้ให้มีการซ่อมแซมผิวหนัง ซ่อมแซมเขาเรียกซ่อมแซมความหย่อนคล้อย ซ่อมแซมจุดที่ถูกทำลายในแต่ละวันเนี่ย
อือฮึ
ผิวจะซ่อมแซมตัวเองได้เนี่ยต้องมีความชุ่มชื้นที่พอเหมาะ
ค่ะ
ถ้าผิวแห้งเกินไปเนี่ยจะจะซ่อมแซมตัวเองได้ช้า เพราะฉะนั้นตัวนี้คือการการเพิ่มเพิ่มน้ำลงในผิวลงในผิว
อืม ค่ะ
จุดเด่นของ Water Mask คือจะไม่มี oil เลย เป็นในกลุ่มของกลุ่มน้ำและสารจำพวกน้ำซึ่งเติมน้ำลงในผิว
อือฮึ
เช่น จะมีน้ำแร่ธรรมชาติ มีกลุ่มวิตามินต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็พวก hyaluronic acid ซึ่งเป็นสารที่อุ้มน้ำต่อผิว
อืม
อือฮึ
ตัวนี้ใส่เติมไปเลย
ก็
แล้ว
ฉะนั้น
คือ
อันนี้เนื้อครีมมันเป็นยังไงคะ
จะใสกว่า
ใส
จะใสและเบา ฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความรู้สึกว่าใช้แล้วผิวมันมาก
อ่าฮะ ค่ะ
กับกับ night cream สำหรับคนที่มีปัญหาผิวมันอยู่แล้วอาจจะใช้ Water Mask เป็นหลัก
ค่ะ
และเติมเติม night cream ในช่วงที่แบบว่าต้องการเติม
อืม
โอเ
ค่ะ
แต่คนในผิวธรรมดาอาจจะใช้
ค
night cream เป็นหลัก และเติม
ค่ะ
Water Mask ในในเวลาที่อยากเติมได้ ซึ่ง Water Mask เนี่ยเติมได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะบางคนคิดว่า
อืม
เออทำงานในออฟฟิศเปิดแอร์ทั้งวันแล้วมันเอ่ออากาศแห้งมาก
โอ้โหแห้งหนักเลย
แห้งหนักเลยก็ต้องใช้
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ตัว day cream
ค่ะ
ร่วมกับ water mask ได้แล้วแต่สามารถใช้ปนกันได้ครับไม่มีไม่มีความ
หมายถึงยังไงคะคือแบบเราแต่งหน้าไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วระหว่างวันมันหน้ามันแห้งมันทาได้หรือหรือว่า
ตัวนี้คือเติมก่อนตอนเช้าอยู่ได้ทั้งวัน
อ๋อ ก่อนแต่งหน้า
แต่ถ้าเกิด ก่อนแต่งหน้าถ้าได้หลังแต่งหน้าปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเราจะมีเอ่อสเปรย์ผิวหน้าซึ่ง
ค่ะ
เอ่อพอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บระหว่างวันเราสามารถพ่นได้เลยซึ่งตัวนี้จะพ่นแล้วจะไม่ทำให้
มันก็จะให้ความชุ่มชื้นเลยเหรอคะ
ใช่ความชุ่มชื้นเลยโดยที่ไม่ต้องแต่งโดยที่ไม่ทำให้เอ่อเมคอัพ
พ่นเสร็จ
ค่ะ
ลบเลือนออกไปเพราะว่าละอองที่
ตรงจุดเลย
โอ้โห
พ่นออกมาเนี่ย ฝอย ใช่เราไม่ต้องไปยุ่งกับกับเมคอัพพ่นทับได้เลย
ค่ะ
น่าจะเป็นประมาณปีหน้าเดี๋ยวก็ออกมาแล้ว
นี่ไงถูกจังหวะเข้ามาได้ถูก
อืม ใช่
ใช่เพราะว่าเพราะทางอินดีของเราเนี่ยจะคุยกันตลอดว่าเรา
จังหวะมาก
ค่ะ
ๆอืม
ต้องการผลิตภัณฑ์ซึ่งมอบคุณค่าผิวพรรณออกมา
ค่ะ
และเป็นอินโนเวชันใหม่ทุกปีที่จะออกมาออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็ติดตามกับทางเพจอินดีมได้เลยว่าจะมีอะไรออกเมื่อไหร่แต่มาแน่นอนครับจะมีตัวใหม่ๆออกมาตามที่ลูกค้าต้องการ
อืม อือหือ
แล้วทั้งหมดนี้ก็คือมีน้ำแร่ธรรมชาติของเราแน่นอน
อือหือ
ใช่ครับเป็นน้ำแร่ธรรมชาติทุกตัวเลย
ทุกตัว
สุดยอดไหม
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของอินดีมจะ ดีต่อสุขภาพผิวหน้าของเรา
กล้าใช้ไหมกล้าใช้
ใช
กล้าใช้
่
กลับไปรีบใช้เลย
ฟังแล้วรู้สึกอยากใช้เพราะมาให้ความรู้สึกมั่นใจว่าเอ้ยคนที่เป็นแบบเหมือนผิวแพ้ง่ายมันน่าจะใช้ได้นะ
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
อ่าฮะ โอเค
คือพูดถึงอาการแพ้เนี่ย เอ่อเครื่องสำอางทุกตัวเนี่ยมีโอกาสแพ้หมดแต่อิน
อืม
ค่ะ
ดีมเนี่ย เราพบว่าอัตราผู้บริโภคที่ใช้แล้วเกิดอาการแพ้เนี่ยต่ำน้อยมาก
อืม
น้อยกว่าเครื่อง
น้อยมากเลย
น้อย
สำอาง
ค่ะ
มาก
เจ้าอื่นเพราะว่าอะไรเพราะเราเป็นน้ำแร่ธรรมชาติเป็นหลักแล้วจะมีการใช้สารเคมีต่างๆเนี่ยค่อนข้างน้อยน้อยมาก
อือหือ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบบางทีเราจะไปบอกให้ใครเขาใช้ใช่ไหมสมมติเราใช้ดีอยากจะบอก
ใช่ใช่
ใช่ด้วยคุณค่าของธรรมชาติ
ต่อเราก็ไม่ต้องเป็นกังวลว่าแบบเขาจะแพ้หรือเปล่าถ้าเขาแพ้ง่าย
รวมถึงตัวแพรเองด้วยไงแพรซื้อเรียบร้อยแล้วแต่ว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนยังยังไม่ได้ใช้อะไรอย่างงี้ใช่ก็แบบ
แพ้ก็แพ้ง่ายใช่ไหม กลัวแพ้กลัวแพ้ โอ้แต่อันนี้มั่นใจได้แล้วนะ
พอมาฟังอย่างงี้ปุ๊บกล้าใช้เลยเดี๋ยวกลับไปเปิดใช้เลย
สุดยอดแล้วยิ่ง
เอาให้ครบทุกตัว
แล้วพี่ว่านะไฮไลท์ของมันเลยนะเนี่ยยิ่งถ้าเกิดเป็นผู้หญิงแล้วแต่งหน้านะยิ่งต้องใช้ใช่ไหมคะตัวเนี้ยแพชชั่นทำให้หน้าสะอาด
ใช่ครับ
อือหือ
มากๆแล้วก็บำรุงทุกตัวให้แบบอ่อนเยาว์เด้งเวลาไปคุยกับคนนี่รับรองว่าหน้าเด้งไปแต่ไกลเลย
ใช่ครับ
โอเค ถือว่าวันนี้ก็ได้ค่อนข้างครบเลยค่ะพี่แนนนี่ขอบคุณมากเลยใช่
มั่นใจมั่นใจเย
ครับ
้
ก็ยินดี
ขอบคุณพี่โอมด้วยนะค
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ะ
มากที่มาเยี่ยมชมครับก็ยินดีต้อนรับสมาชิกอินดีมทุกคนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็รายละเอียดก็ติดตามได้จากเพจอินดีมแล้วก็จากสมาชิกทุกๆคนนะครับ
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปมาบุกโรงงานพี่โอมอีกได้ไหมคะ
อ่าฮะ
ได้ครับยินดีมากครับ
<laughs> มาอัปเดต
ถือว่าโชคดีมากเลยแบบว่าที่ได้มีโอกาสมาในวันนี้อะไรอย่าง
ใช่
ได้ครับ
เงี้ย ค่ะ
เย
โอเค
ครับ
สำหรับวัน้นี้ขอบคุณนะคะพี่โอม
ขอบคุณนะคะพี่โอม
ครับขอบคุณครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งจะเป็นบ่อแบบซึมนะฮะจะค่อยๆซึมขึ้นมาแล้วก็เราก็ต่อท่อไปทำเป็นลำธารให้เขาเป็นลำธารไปเลี้ยงตรง พืชพันธุ์ธรรมชาติแถวนี้เลย มันก็จะซึมมาเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยแล้วดูลองลองดูนะ น้ำใสมากนะฮะ น้ำใสจริงๆ เห็นเห็นข้างใต้เลย อันนี้คือน้ำแร่นะครับ น้ำแร่จริงๆเราเรา